สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
คือเอาฟรีไว้ก่อนว่างั้นนะ
น้องมนชัยมาแล
สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ
้วดีค่ะ
พอนิ่มแม่ออฟนะครับ
อุ้ย ทักไล่หากับบออ่าน
โอ้มีแสงแล้วนะพ่อมีแสงแล้วน้องมน
พอนิ่มแม่ออฟแม่ออฟพอนิ่ม โอ
มีเสียง้มาแล้ว โอ้โห
อันนี้ไฟโซลาร์เซลล์หรือไฟ
มีโซลาร์เซลล์อันเล็กค่ะ อันที่ใหญ่
โอ้
ๆ คือไฟบ้านมาแล้ว
โอ้
ไฟเข้าบ้านเขาแล้ว
ตื่นเต้นเลย
โอ้นี่สุดๆวันนี้แม่ออฟก็มีไฟฮะ
โอ
โอ้
้
ย
ย
พ่อนิ่มมีไฟแล้วค่ะวันนี้นะ
มีแสงกับเขาแล้ว
รอมานานแล้วค่ะ
เอ อ
เออเป็นไงครับมันงานกีฬาฮะตอนนี้มากรีดยางครบหรือยังครับกรีดยางครบยอดหรือยัง
เขาบอกว่ายังไงเสียเงินไม่ว่าแต่เสียหน้าไม่ได้
ไม่ได้ โอ้
นี่คือ
เล่นแสงทั้งวัน
เราเล่นแสงทั้งวันเลย
โหเล่นแต่ทั้งวัน
เมื่อคื
ตามลุงมาตามลุงมาลุง
นหนูเข้ามาอวยพรวันเกิดอยู่นะ
ไปนั่นก่อน
ขอบคุณค่ะ
ก็มาอวยพรอีกครั้งหนึ่งก็ขอให้แม่ออฟจงมีแต่สุขภาพดีแข็งแรง
ขอบคุณค่ะน้องมูล
มีโชค มีลาภร่ำรวย ไม่เจ็บไม่จน ขอให้มีเหลือกินเหลือเจ็บเหลือใช้ตลอดปีตลอดไปค่ะ
สาธุ สาธุสาธุค่ะ
สาธุสาธุสาธุมาอวยพรวันเกิดย้อนหลังอีกเมื่อคืนเข้ามาแล้ว แต่แม่อาจจะไม่ได้อ่านเพราะแม่ร้องเพลงอยู่
เห็นขอบคุณค่ะ
ว่าขึ้นเลย
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะคะแม่ออฟร้องเพลงนะคะ
ฮะ โอ้ เอาแล้วปกติพ่อนอนไหนเนี่ย ปกตินอนที่ไหนนอนกระท่อม กระท่อมอ๋อนู่นน่ะเหรอแต่ไฟยังไม่เข้า
ก็กลัวแม่ออฟจะไม่กลับจำปาดงก็เลยมาตามถึงที่
โอ้
มาตามกลับจำปาดง
อ๋อปกตินอนที่นี่ โอ้ปกตินอนที่บ้านนู้นก็ เดี๋ยวดูก่อนว่าลุงกี่วันไม่รู้
ไปทัวร์ไปทัวร์
เพราะว่าจะมา
โอ้โหมีร้านกาแฟด้วย
จัดบ้านทำบุญพรุ่งนี้
หืม
เฮ้ยทำบุญเมื่อลืนนี้วันที่11
โอ
11 ทำบุญวันที่10ก็เลยจะมา
้
พรุ่งนี้มาเตรียม
ก็จะเตรียมการเตรียมงาน
อ
พรุ่งนี้มาเตรียมืงาน
ม
เพราะลุงก็มาแล้วก็แวะธุระที่ สกลนครแล้วค่อยเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ยังมาไม่ถึงเหรอ
มาถึงแล้วครับ
ลุงอยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหม
ทำยัง
ยัง
ไม่ถึงบ้านทำธุระอยู่
ไม่ถึงแวะทำธุระที่สกลแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเข้ามา
โอ้
จ้าเอ
ผมก็เลยปีกมาก่อน
จ้าเอ
มาดักก่อนดักคลิปก่อนมาหาที่นอน
อาบน้ำได้อะไรได้นอนได้
ก็เลยมาหาที่นอนก่อนแม่บอกนั่น
นั่นไงนั่นไงกระต๊อบน้อยนั่นไงไปดูที่นอนเราไป ดูที่นอนเรา
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ไม่ที่แรกตั้งใจจะเอามุ้งเข้ามาปูนอนตรงนี้เลย
คนละหลัง เรียกว่าจากตรงนี้แหละ
หืม
เรียกว่าจากตรงนี้แหละ
ตรงนี้มีมุ้งอยู่บ่
ก็
กล้วยครับ
ไม่เป็นไรแม่
หืม
คือสาเหตุที่จะมานอนนี่นะคะ ก็กลัวพ่อนิ่มกับแม่ออฟไม่กลับจำปาดงด้วยนะคะ
โอ
ก็จะเฝ้าอยู่ตรงนี้เลย
้
เวลากลับก็จะดึงกลับไปด้วย
กลับก็คือดึงกลับพร้อมกันเลยฮะ
ไปเฝ้าอยู่นี่เลยก็ได้
แม่บอกว่าจะมอบให้น้องมนต์ชัยนะ
โอ้
จนกระเท่ากับพุนเด้อ
โอ้โห ดูสิ น่าอยู่มากเลย
ไฟเพิ่งมาวันนี้ได้ไฟนะ
ดูดิเขาต้อนรับ
อ้าววันนี้เหรอ
วันนี้เลยก่อนที่น้องมนต์จะมานี่เขาให้ทำวันนี้
โอ้โห โอ้โห เรามาพร้อมแสงนะใช่
โอ้ไฟ
แอดชัย
ครับ
ถ้าแต่กลัวน้องมนจะลงบันไดไม่ได้ จริงๆขึ้นไปนอนได้นะบ้านนกดาวอ่ะ
แต่แม่ มันสูงไปอยากนอนกระท่อมหน่อยนะ
สั้นละ กระท่อมผัดบะมี่ไฟให้หมูเจ้า
แต่น้องหน่อยเรื่องง่ามอะนะ
มันมีไฟศีรษะโทรศัพท์จังไดแบบ
นี่สุดเจ้านอนนี่ได้อยู่บ่นี่
เพิ่นมาได้เดินไฟเข้ากระท่อม
ได้ได้
และเอาพลปูนอน
ตอนแรกก็ตั้งใจว่าสิ
ได้ได้ได้
ท่อมกระท่อมที่แรก
ขอให้มีห้องน้ำอยู่ได้หมดเลย
นี่นะนี่แม่แล้วเขาจะนอนนี่แล้วเพราะว่าแม่เข้านอนในบ้านอยู่แล้ว
จ้า อืมจ้า
น้องมนกับแอดชัยนอนนี่เลยเพราะมีไฟและสะดวกสบาย
เฝ้าอยู่นี่แหละ
ใช่
ไลฟ์สดเฝ้าอยู่นี่แหละ
ผ้าห่มมีไม่เป็นไร
โอเคนอนนี่เลย
นะคะ
ก็นั่นแหละเป
2-3 คืนเลย
ผมนอนเป
น้องมนเด้สะ
นี่ปูเสือนอนเนี่ย
แล้วมันชอบพื้นมันมีผ้าห่มมาอยู่
ปูเสือนอนกับถุงทอง
ผ้าห่มแม่ยังเอาห้าวไปเอามาเฮ้อะ
โอ้โห
ยากบ่
ถุงทองมีเพื่อนพี่ๆแล้วลูก
ถุงอันนี้ก็เข้าบ้านกับแม่มันไม่ต้องกลัวหรอกอันนี้นะมันจะเข้าบ้านแม่มามันก็มาเดี๋ยวแม่เข้าบ้านมันก็เข้า
อ๋อ อ๋อ ก็แปลว่าไม่มี
น้องมนก็ปล่อยให้น้องวิ่งตามสบายเลย
โอ
ศาลา
้
วันนี้ก็จะมอบบ้านให้น้องมนดูแล
โอ้ศาลาสุดหรูครับ FC
แอดชัยชอบตรงไหนก็ไลฟ์ได้เลย
โอ้โห
เออ
นี่กลางวันก็สบายเลยนี่ร่มๆเงาๆ
บรรยากาศด้วย
ใช่ใช่
เลยนี่ บรรยากาศ
ขายังอยู่นะครับ
ดีมาก
บรรยากาศสุดยอดมากเลยด้านหลังก็เป็นภูเขานะคะ
เช้า
ใช่ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยโอ้วิวดีมากเลย
ค่ะ
โอ้ไม่ได้นานแล้วเนาะ
โอ้ยแม่รอบหน้าต่อไฟไปหน่อยเด้อแม่เด้ออยากมานอนกระต๊อบน้อย
ปี
โอ้นั่นละ
ไม่ได้กินบรรยากาศ
อยากมานอนกระท่อมน้อยอ่ะ
จริงๆก็อยากจะให้นอนอยู่แต่มันยังไม่ได้เดินอะไรไปเดี๋ยวจะต่อไปอยู่ไฟ
อื ม จ้า
นั่นแหละ
รอบหน้ามา
โอ้โหบ้านแบบ
รอบนี้ก็กินบรรยากาศ
นี่บ้าน
จริงๆแม่ก็ให้ขึ้นนอนอยู่นะข้างบนแต่ว่ากลัวมันลำบากบันไดยังไม่ได้ทำสำเร็จ
ไปก่อน กลัวถุงทองกลัวถุงทองตก
สูงเกิน
นอนนี่แหละสะดวกดี
กลัวเนาะ หนูกลัวหนูกลัวหนูละเมอ
นี่แหละ นางนอนเปร
น่านอนมากเลยหนูว่าแล้วทำไมแม่มาทีไรแม่ไม่อยากกลับจำปาดงเลย
มีทั้งสองอันหลับสบายเลย ซ้ายขวาเลย
เพราะบรรยากาศ
เป
โอ้
<laughs> น้องมน
ต้องมาตามนะคะ FC
ต้องมาตาม
ต้องมาตามถึงที่เลย
เอาจริงๆแม่จะกลับอยู่หลายวันพรุ่งนี้น่ะ
อืมงั้นก็อยู่ก่อน เอาบุญบ้านลุงเสร็จก่อนค่อยกลับ
อยู่แต่จะกลับไปพรุ่งนี้นะกลับไปแต่เช้าแล้วก็แม่ก็จะกลับมาเพราะว่าจะได้ไปส่งคุณอนุวัฒน์
จ้ะ อ๋อจ้ะ ก็พอดีเลยเนาะ เลยไม่ได้กลับเอาบุญก่อน
แล้วชาย
อุ้ยพากันมาต้อนรับ
<laughs> หนูหวายเขาชื่อหนูหวายคนนี้นะ
ไหนทำไมตัวนี้อ้วนตัวนั้นผอม
อันนั้นพร้อมอันนี้มันเพิ่งเอามามันก็ยังไม่ทันได้เป็นหนุ่มใหญ่
โอ้
ทรงเขาแบบนี้มั้งแม่ว่าไม่เห็นโตสักที
นิสัยดีมากเลยเนาะ นิสัยดีมากเลยอ่ะเขาไม่ดุไม่เห่าเลย
โอ้โห
โอ้ยอยากนอนตรงนี้เนาะ
ถ้าน้องมนอยากนอนเย็นตอนนั้นก็นอนได้นะ
นอนตรงนี้แม่
เดี๋ยวแม่ละพัฒนาให้
จ้า
โอเคถ้านอนตรงนี้ก็ได้แต่อันนั้นมันจะร้อนเพราะมันมีไฟมันปิดฝาด้วยแต่แบบนี้เย็นค่ะน้องมน
ตรงนี้เย็นกว่า
โอเค
โอ้ยแต่ตรงนั้นไฟสว่างกว่าไม่ใช่อะไรหนูกลัวงู
นี่มาอยู่ตรงนี้ดีกว่า
เนาะ ค่ะ นี่นะคะ สะดวกสบายมากเลยนะคะ
ใช่แล้วห้องน้ำก็มีน้ำก็เปิดได้อาบตลอดได้ น้องมนต์อยากซักผ้าก็ซักได้เด้อ
โอ้โหสบายมาก
เพราะว่าแม่เอาเครื่องซักผ้าออกมาไว้ให้แล้ว
นี่จ้ะไม่เป็นไรค่ะแม่วันเดียวเอง
วันสองวันก็ซัก
นี่นะคะห้องน้ำ สะดวกสบายนะคะ ผ่านไปผ่านมาคิดถึงแม่ออฟพ่อนิ่มนะคะสิ
แอดชัยก็สบายเลย น่ารักจังเลยอยู่หน้ารถเนี่ย
ลำโพงก็มีอยาก
ต้องมอกแตกแม็กอยู่เนี่ย
ซ้อมรำก็ซ้อมเลยลำโพงก็มี
โอ้ ไล่ เรียบร้อย
<laughs> มอบให้แอดชัยดูแลนะ
ซ้อม ครับ
มอบให้แอดชัยดูแล
โอ้
ได้คนเฝ้า
เดี๋ยวผมเรียก
มอบ
พอดีเลย
ให้เลยนะพ่อ
เดี๋ยวโทรเรียกรถหกล้อมาก่อน
ได้คนเฝ้า
จอดหกล้อขึ้นตรงนี้เลยสองคันเลยฮะ
<laughs>
เอาอะไรขึ้นก่อน
ก็น่าจะเป็นบ้านนกดาวกับหลังคานี่แหละ
เอาไปเลยค่ะ
น่าจะเซฟได้เยอะ
ยกให้ยกให้
ดูนี่สวนหน้าบ้านแม่จัดน่ารักมากเลยน่ะ
ไม่ได้มานานมาก
ประมาณนี้ค่ะ FC ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะช่องมนชัย Channel
แอดชัยก็มาถึงแล้วนะคะ
แรกเรายังไม่มีไฟนะเนี่ยโซลาร์เซลล์มามีไฟ
โอ้โห เจ้าถุงนะคะทุกคน ถุงเงินออมเงินกับถุงอยู่ด้านในเอ้ย
ก็จะรอด
มองอยากจะลงแล้วลูกอยากจะลงแล้ว
ก็เป็นบรรยากาศ
Birthday แม่ออฟพ่อนิ่มย้อนหลังนะคะ
ถ้าเราดับไฟต้นไม้จะมีไฟแสงสีขึ้นมาเลย
birthday ของ ไร่ภูหลวงเลยนะคะ
โอ้ยเพิ่นบ่ได้เห็นแสงเหิงแล้วเพิ่นหิวแสง
อันนี้ได้ใช้แบบเต็มๆเลย นะครับ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ FC ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ว่างเลยโปร่งมากเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไลค์กดแชร์
ก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
ตาม